สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกับจอห์นไรเดอร์ครับผมวันนี้ครับผมจะมีสินค้ามาแนะนำเพื่อนๆนะครับกับเรื่องของชุดข้างของรถมอเตอร์ไซค์ที่เป็นสไตล์ของสกูตเตอร์บ้านเรานะครับซึ่งในขณะนี้ที่นำมาโชว์ให้เพื่อนๆได้เห็นเนี่ยก็จะต้องบอกว่าเป็นแบรนด์ที่เคย present กันไปแล้ว แต่ว่าณขณะนั้นเนี่ยยังมีในเรื่องของสินค้าไม่ครบนะครับวันนี้มากันเรียกว่า 95% แล้วเป็นแบรนด์จากทางไต้หวันกับแบรนด์ที่ชื่อ HK วันนี้เราจะมาพูดคุยกันกับคนที่น่าจะอธิบายได้ดีกว่าผมนะครับ ก็คือคุณบอมสวัสดีครับบอมครับ
สวัสดีครับบอมครับ
ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของชุดข้างล้วนๆเลย
ใช่ครับ
อย่างแรกก่อนชุดข้างนี้คือเป็นแบรนด์นำเข้า
ใช่ครับ
จากประเทศ
ไต้หวันครับพี่
จากไต้หวันเลยนะครับ และก็จะมีทั้งเรื่องของตัวชุดชามหน้า แล้วก็ชุดของคลัตช์หลัง แล้วก็กระโหลกคลัตช์หลัง
ถูกต้องครับ
ครบหมดเลย
ครบครับ
เรามาดูกันว่าสิ่งที่เรียกว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ๆ แล้วก็ราคาจับต้องได้เนี่ยต้องบอกอย่างนี้ครับว่าจับต้องได้แน่นอน เพราะว่าฟังราคาแล้วไม่แตกต่างกับของเดิมติดรถเลยนะครับ แต่ว่ามันจะมีความพิเศษกว่านะครับ เริ่มต้นเลยดีกว่า เคยเป็นประเด็นกันไปแล้ว เคยเป็นกระแสกันไปแล้วกับตัวของชุดชามหน้า HK คือชุดนี้
ชุดนี้ครับ
ให้เพื่อนๆได้ดูก่อนเผื่อว่าจะจำไม่ได้ เราเคย present กันไปแล้วนะครับ ตัวชุดชามนี้ก็คือเป็นชุดชามที่มี roller หรือว่าเม็ดเนี่ย9 เม็ดนะครับ ซึ่งปกติเคยเห็นเยอะสุดคือ 8 เม็ดแต่ว่าอันเนี้ยโผล่มาเป็น 9 เม็ดรวมถึงชุดของหลังเต่าก็ไม่เหมือนชาวบ้านเขาเป็นลักษณะนี้นะครับนี่ ไม่มีแผ่นสไลด์ก็คือเป็นหลังเต่าแบบประกบแบบนี้เลย แบบนี้นะครับ แล้วก็ทั้งหมดก็จะเป็นงานที่เป็น CNC จากโรงงานใหม่ๆเอี่ยมๆแบบนี้นะครับ เรามาพูดข้อดีของเขาดีกว่าเผื่อว่าเพื่อนๆไม่รู้ว่าข้อดีของตัวชุดชาม HK เนี่ยมันเป็นอย่างไร
โอเคครับอย่างแรกเลยครับตัวของชุดชาม 9 เม็ดเนี่ยครับเราไม่ได้ออกแบบมาเพื่อให้มันดูแค่แตกต่างแค่ 9 เม็ดครับแต่ 9 เม็ดมันมีความหมายเยอะครับ1ก็คือน้ำหนักตัวของเม็ดขนาดของเม็ดจะแตกต่างกับชาวบ้านชาวช่องเขาคล้ายๆของเม็ดแมนทอส แล้วก็ตัวความเหลี่ยมของมันนะครับก็จะมีมุมด้านข้างด้วยคุณจรลองสังเกตดูมันจะมีมุมด้านข้างที่เป็นตัวมุมเหลี่ยม
กินได้เลย
เห็นไหมครับ จริงๆตรงนี้เหตุผลที่การทำอ่ะเพราะว่าหลังเต่ากิฟไม่มีกิฟสไลด์หลัง ตัวนี้มันเลยไม่ได้ทำหน้าที่แค่ขึ้นกับลงครับ ปกติแล้วชุดชามมันเวลาเดินทางเวลาทำงานมันจะแค่ขึ้นกับลง
ใช่
ถูกต้องไหมครับแต่ตัวนี้มันหมุนพร้อมไปด้วย งั้นตัวเม็ดเหตุผลที่การทำ9เม็ดอ่ะมันก็คือการที่ทำเฉลี่ยน้ำหนักให้สามารถ balance ตัวของแผ่นของ ตัวสไลด์หลังนี้ได้รวมไปถึงต้องรับแรงในการหมุนของตัว rotate นี้ได้ด้วย
อืม ก็ถามว่าทำไปเพื่อทำไมหนึ่งคือพอมันมีลักษณะของเม็ดที่เยอะขึ้นเนี่ยในเรื่องของอัตราเร่งเนี่ยมันสามารถที่จะไล่น้ำหนักให้มันวิ่งแบบเร็วๆได้ปึ๊บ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 ลองคิดง่ายๆนะครับว่าเวลามันเหวี่ยงเนี่ยความ smooth เนี่ยของ 9 เม็ดกับ 4 เม็ดเนี่ยยังไงก็ตามเนี่ยอันนี้เราพูดถึง 4 เม็ดก็เลยที่แบบรถที่แบบเรียงเม็ดใหม่นะเป็น 4 เม็ดหรือว่า 6 เม็ดที่แบบว่าเรียงเป็น 3-3 ก็ได้นะครับตัวที่เป็น 9 เม็ดเนี่ยมันจะมีความ smooth กว่านะครับแต่ทั้งนี้นั้นคือคุณอยากจะให้มันแรงคุณก็สามารถที่จะไล่เม็ดเบาลงไปได้ถ้าเกิดต้องการที่จะให้มันมีความตึงมือน้ำหนักหนักหน่อยเอาไว้เดินทาง touring คุณก็ใส่เม็ดที่มีน้ำหนักหนักได้นะครับอันนี้ข้อแรกก่อน
ครับ
ที่ว่าทำไปทำไมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเมื่อคุณไม่มีแผ่นสไลด์เนี่ยไอเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กที่แบบเวลาแผ่นสไลด์มันสึกเนี่ยมันจะไม่เกิดเพราะเนื่องจากว่าอันนี้คือเป็นอลูมิเนียมนะครับที่ CNC มาแข็งแรงเวลาที่มันขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยมันก็จะวิ่งอยู่แค่ในนี้
ใช่ครับ
ถูกไหมแล้วดูความหนามันเนี่ยหนาขนาดเนี้ย ถามว่าไอ้ตัวแผ่นสไลด์ของเราอ่ะมันเป็นอะไรมันเป็นพลาสติกแต่ว่าอันนี้คืออลูมิเนียมนะครับซึ่งหลายๆคนอาจจะกลัวว่าเฮ้ยเวลามันขึ้นแล้วเนี่ยตัวของ roller มันไปกระแทกแล้วมันดังหรือเปล่าไม่ดังนะครับไม่ดังนะฮะ
ครับ
อันนี้คือข้อแรกก่อน ต่อไปนะครับสิ่งที่ต้องบอกว่าเป็นจุดเด่นของชุดชามอันนี้เลยก็คือ มันเป็นชามที่เป็นองศาเดิม
ใช่ครับเป็นองศาเดิมครับ
พอมันเป็นองศาเดิมเนี่ยหลักๆเลยก็คือว่าสายพานเนี่ยมันก็ยังคงเป็นองศาที่ไม่กินสายพานหน้าตรงหลังตรงการวิ่งและ smooth แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใช้เป็นชามปรับองศาเนี่ยแน่นอนมันอาจจะแรงกว่าแน่ๆนะครับเพราะว่ามันเป็นการบีบสายพานให้ผิดรูปแต่อย่าลืมว่าอันนั้นนะคือต้นเหตุปัญหาที่ว่าทำไมวิ่งแค่ 4,000 กิโล 5,000 กิโลสายพานขาด
ถูกต้อง
ยิ่งคุณปรับเยอะก็ยิ่งขาดเร็วถูกไหมแต่ว่าอันนี้คือองศาเดิม
ใช่ครับ ตัวนี้เราออกแบบมาเพื่อให้เป็นองศาเดิมเหตุผลในการทำองศาเดิม1เราต้องการให้อายุการใช้งานคงทนใช้งานได้อย่างน้อยที่สุดที่โรงงานผลิตขึ้นมาครับคือต้องให้ใช้ชนกับ
อือฮึ
standard เดิม
อ่า
แต่คำว่าสายพานเดิม แต่วิ่งไม่เหมือนเดิมนี้สามารถรับประกันได้เหตุผลของว่า
อืม
ทำไมถึงวิ่งไม่เหมือนเดิม mood ความสนุกของการขับขี่จะแตกต่างทั้งๆที่สายพานมันเท่าเดิมเพราะความลับมันอยู่ที่ หลังเต่าไม่มี grip slide หลังรวมไปถึงเม็ดที่ผมได้บอกไปก่อนหน้านี้แล้ว
ใช่ คือจากที่แบบไปทดสอบอัตราเร่งแล้ว อันนี้เราก็ไปทำมาแล้วเนอะทำคลิปมาแล้ว ตัวของชาม HK เนี่ย ตัวของความเร็วเนี่ยต้นนะครับ ต้นกลางเนี่ยจะเร็วกว่า จะขึ้นไวกว่าเลยแบบเปิดปั๊บไปปื๊ดปื๊ดแต่ว่าข้อสำคัญคือมันขึ้นโดยที่ รอบไม่สูง อันเนี้ยเซอร์ไพรส์คือขึ้นด้วยแรงบิดของตัวชุดเม็ดที่ดันให้มันไปเร็ว
ใช่ครับ
แต่ว่ารอบไม่สูง ฉะนั้นการกินน้ำมันก็จะน้อยลง ฉะนั้นเหมาะกับคนที่ชอบเป็นสายเดินทางอย่างแน่นอนนะครับ หรือว่าสาย ไม่ต้องการซิ่ง เนื่องจากว่ามันไม่ได้ใช้รอบสูง แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะเอาไป modify เพิ่มโดยการใช้ชุดชามของ HK เนี่ยเพื่อเน้นในความทนทานก็จะมีหลายแบบนะครับอันนี้บอกเอาไว้ก่อนแต่อย่าไปทำเลยเพราะว่าทำก็ประกันของชามมันขาดหนึ่งคือเซาะสไลด์ให้มันขึ้นสูงอีกเพื่อให้ชามมันขึ้นสูงให้สัมพันธ์มันขึ้นสูงหรือคุณก็ไปเปลี่ยนเฟืองท้ายให้มันหนักขึ้นแล้วก็ไล่เม็ดเบาลงไปหามันอันนี้คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นการไป modify เพิ่มแต่ถ้าคุณไม่ต้องการคุณต้องการความลื่นความไหลให้อัตราเร่งมันดีสายพานไม่ขาดรถทนทานผมก็แนะนำว่าของเดิมมันก็เอาอยู่แล้ว
ใช่ครับ แล้วสำหรับสายไล่น้ำหนักผมก็มีน้ำหนักเม็ดตั้งแต่
ประมาณนี้ อือฮึ
7.5 กรัมจนถึง 10 กรัม
โอ้
เป็น 7.5 8 8.5 9 9.5 10 ละเอียด
อืม
แล้วก็ในตัวของตัวชุดชามอะครับถ้าเกิดพี่อยากเล่นไล่แบบจับคู่ 3
อืม
ทางชุดชามได้ทำบั้งมาให้แล้ว
อือฮึ
เป็นจุดต่างๆที่สามารถแบบจับคู่กันได้
อ่า
ทีนี้มันอยู่ที่สไตล์ของแต่ละคนแล้วว่าต้องการการขับขี่แบบไหน
โอเค คือเมื่อกี้นี้ที่บอกไปว่าการไล่เม็ดเนี่ยไม่ใช่ไล่ไม่ได้เพราะว่าหลายๆคนคิดว่าเฮ้ยมี9เม็ดแล้วฉันจะไล่อย่างไรนี่ไงเขาทำ mark เอาไว้เนี่ยไล่เป็น2อันนี้2 2 2ก็คือจับคู่2 3จับคู่3
ใช่ครับ
1จับคู่1เนี่ยเห็นเป็น detail ไหมอันนี้ถือว่าค่อนข้างละเอียดนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบก็คือว่าตัวของชามเนี่ยมันเป็นชาม CNC ที่ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะเป็นเกรดอลูมิเนียมที่ค่อนข้างแข็งแรงมีซีลมาให้ด้วยนะครับ ดังนั้นถามว่ามันดีอย่างไรก็คือ มันมีอัตราเร่งที่ดีกว่าชามเดิมแน่นอน มันมีความทนทานที่ทนกว่าชามเดิมแน่นอนนะครับแต่สำหรับผมนะ เม็ดมันเยอะ9เม็ดอะแพงไหมบอม
ตัวเม็ดเหรอพี่
อืม
ตัวเม็ดเม็ดขายเป็นชุดละ3เม็ดครับ
อืม
150 บาท
3เม็ด150 บาทก็ตกเม็ดละ50 บาท
ใช่ครับ
โอเค แต่ถ้าเกิดว่าเดิมๆมาเนี่ยก็คือมี9เม็ดมาจากโรงงานแล้วเป็นน้ำหนักก็คือ 10
ถูกต้องครับ มันจะแตกต่างในแต่ละรุ่นครับพี่จอน
อ๋อ โอเค
ทางเราได้มีการ test ทั้งหมด10คันสมมุติว่า test ทั้งหมด10คันสำหรับรุ่นของ 4V 300อย่างเงี้ย
อืม
แล้วทุกคนจบที่10กรัมเป็น standard ที่สามารถขับ
อืม
touring ขับสบายขับในเมืองได้
อืม
เราเลยเลือกเป็น10กรัมชุด standard แต่ถ้าสมมุติเป็น
อ๋อ
Aerox NMAX เป็น Aerox NMAX เนี้ยผมจะลดขนาดเม็ดเหลือ 8.5 กรัม
อืม
ประมาณนี้ครับคือเราได้การ test กับหลายๆคนเพื่อหาเม็ดสูตรสำเร็จรูปที่ดีที่สุดสำหรับคน10คนให้แล้ว
อ่า อืม
แต่ทั้งนี้นั้นมันเป็น mood feeling ของคน10คนนั้นการขับขี่ของแต่ละคนผมไม่รู้ว่าจะแตกต่างกันมากแค่ไหนแต่เรามีเม็ดให้ได้ตั้งแต่
อืม
7.5 กรัมถึง 10 กรัมเลย
ก็เรียกว่าเป็นน้ำหนัก standard ที่ขี่แล้วสนุกกว่าเดิมถูกไหม
ใช่ครับ ใช่
แต่ว่าตอนนี้ที่เห็นก็คือตัวของชาม HK เนี่ยมีตัวชุดชามชุดเม็ดชุดแผ่นตัวสไลด์นี่แล้วก็เห็นมีสปริง torque ด้วย
ใช่ครับ
มันต้องมาคู่กันเหรอ
ใช่ครับเพราะว่าอัปเกรดหน้าไปแล้วหลังต้องรับส่งให้ได้ตอนนี้สำหรับชุดของ
อืม
HK ทั้งหมดนะครับจะมีชุดสปริง
อือฮึ
torque แถมให้ด้วย
อ่า
แต่สำหรับในรุ่นของ 4V 300 ไม่ว่าจะเป็น Lambretta X 300 GTS 300 หรือว่า DCT จะมีบูทให้ด้วยครับพี่
อ๋อมีบูทให้ด้วย
ใช่ครับเดี๋ยวขออนุญาตสักครู่
ก็คือเปลี่ยนบูทอันนี้คือ setting ของตัว Lambretta มี bush ให้ด้วย
จะมีบูธเป็นตัวนี้ครับ
โอเค
เขินนิดนึงครับอันนี้ใช้งานแล้ว
คือลองมาแล้วว่างั้นดีกว่านะครับ
ใช่
อย่างนั้นตอนนี้ถ้าเกิดว่าเป็นตัวชุดชามของเราที่เป็น HK เนี่ย มีกี่รุ่น
ปัจจุบันอัปเดตไปทั้งหมดมี 4 ซีรีส์ครับ ไม่ว่าจะเป็นสาย 160 จะเป็น PCX 160 กับ ADV 160 ด้านขวามือตรงนั้นครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งเป็นของฝั่ง
อันนี้เลย
Yamaha ครับ จะเป็น Aerox NMAX ครับ
โอเค
ตัวนี้ แล้ว ก็ตัวของ CV 300 ครับ
Yamaha Aerox NMAX
ตัวของ CV 300 ก็คือ Lambretta X 300 จริงๆ X 200 สามารถใส่ได้นะ แต่ลดน้ำหนักเบาลงมาหน่อยนึงแล้วก็
อืม อืม
GDS 300 ไม่ว่าจะเป็น 300 ปกติหรือ 300 HPE รวมไปถึง
อืม
DCT ของ GPX ด้วยครับ แล้วก็ซีรีส์ใหม่ของ
อ่า
3V 150 ตัวนี้ของเป็น
อือฮึ
Vespa 3V 150 อันนี้บอมการันตีได้บอมทำ Dyno Test มาเรียบร้อยแล้ว
โอเควิ่งดีกว่าเดิมแน่นอน
วิ่งดีกว่าเดิม torque มามามาครับ
ที่สำคัญคือสายพานไม่ขาดเพราะว่าส่วนมากแล้วถ้าเกิดว่าเป็นสายเวสป้าเนี่ยเขาจะเอาชาม
ใช่อายุการใช้งาน
PCX มาแปลงกัน
ถูก
ซึ่งถามว่าแรงไหมมันก็แรงลั่นดีแต่ว่าแป๊บเดียวสายพานก็ขาดแล้ว อันนี้ไม่ขาดแน่นอน
ใช่ครับเพราะว่าองศาเดิม
เพราะว่า องศาเดิมเพราะจริงๆเลยเนี่ยเวสป้าเนี่ยสายพานเขา10,000 โลก็ไปแล้วนะ
เร็วอันนี้ไปเร็วมาก
ถูกไหม แล้วถ้าเกิดว่ายิ่งไปทำชุดชามที่เป็นปรับองศามันยิ่งบีบมันก็ยิ่งขาดไว
ยิ่งบีบ ใช่ครับ
ฉะนั้นก็คือใช้แบบนี้โอเคสุด สุดท้ายในเรื่องของชุดชาม HK ราคาเปิดตัวของเราตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่
ซีรีส์รุ่นเล็กอยู่ที่ 2,900 บาท
2,900 บาทก็คือตัวของตระกูล 160 100 กับ Aerox NMAX 155 ต่อไปซีรีส์ต่อไป
160 และ Aerox NMAX ครับ ใช่ครับ ซีรีส์ 3V 150 จะอยู่ที่ 3,300 บาท ส่วนซีรีส์ 4V 300 จะอยู่ที่ 3,500 บาทครับ
โอเค 2,000 ปลายๆจนถึง 3,000 กลางๆ
ใช่ครับ
ขึ้นอยู่กับว่าคุณเลือกซื้อกับรถรุ่นไหนใช้รุ่นไหนก็เลือกไปนะครับอย่างที่บอกไปเม็ดมีขายตกเม็ดละ50 บาทแต่ว่าค่าที่เป็นค่าจากโรงงานที่เขา setting มาให้เนี่ยมันก็ใช้งานได้แล้ว
ถูกต้องครับมูดเปลี่ยนแน่นอนผมบอกเลย
ตามนั้น โอเคคือเอาตรงๆที่ไป test มานะอันนี้แบบจากที่รู้สึกมาเลยนะคืออัตราเร่งต้นดีขึ้นต้นกลางเนี่ยติดมือเลยแต่ว่ารอบเนี่ยไม่ได้สูงมากแต่ปลายเนี่ยยังคงเหมือนคล้ายๆของอารมณ์เดิมขึ้นกว่าเดิมน้อยเดียวใช้คำว่าน้อยเดียวแต่ก็ถามว่าเพียงพอไหมมันก็เพียงพอกับการที่ว่าเราไม่ต้องการขี่แล้วเค้นแรงเครื่องเยอะไปแต่อย่างที่บอกถ้าเกิดว่าคุณต้องการความแรงคุณก็ไปสะกิดมันเพิ่มก็ได้หรือคุณไปไล่เฟืองท้ายแล้วก็ลดน้ำหนักเม็ดชุดหน้าให้มันลั่นขึ้นเท่านั้นเองมันก็จบแล้ว
ใช่
อันนี้คือชุดชามหน้าเท่านั้นนะแต่ที่วางอยู่ด้านหน้าเราที่แบบแย่งซีนอยู่เนี่ยนี่คือสิ่งที่ต้องบอกว่าเฮ้ยว้าวมากแล้วน่าสนใจมากๆกับชุดของภาคคลัตช์
ครับ
ผ้าคลัตช์วันนี้เอามาโชว์เยอะไปหมดเลยมันคืออะไรครับบอมครับ
เรียกว่าจักรวาลผ้าคลัตช์ละกันครับรุ่นสกูตเตอร์นิยมในประเทศไทย
อืม อือฮึ
วางอยู่ที่นี่ทั้งหมดแล้ว
ตอนที่แล้วที่เรามากันมันยังไม่ครบ
ใช่ครับ
ตอนนี้ครบแล้ว
ใช่ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ Honda Yamaha Vespa Lambretta GPX มีหมดเลยทุกซีรีส์ที่
อ่ะ โอเค
นิยมในประเทศไทย
เอาเรามาดูกันดีกว่าว่าตอนนี้ที่บอกว่ามีครบหมดแล้วกับเรื่องของตัวชุดคลัตช์เนี่ยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างเริ่มต้นก่อน ชุดคลัตช์นี้ก็ยังคงเป็นแบรนด์ HK อยู่
ถูกต้องครับ
มันดีกว่าเดิมๆ standard หรือว่า ผ้าคลัตช์แต่งยังไง
ผ้าคลัตช์ ผมขออนุญาตไม่พูดถึงผ้าคลัตช์แต่งละกันพี่เพราะผมขอเทียบกับตัวของผ้าคลัตช์เดิมติดรถของต่างๆละกัน
อืม โอเค
สมมุติว่าเป็น original ศูนย์ใช่ไหมครับถามว่ามันจับติดดีไหมมันจับติดได้บ้างจะติดในมูที่ทุกคนสามารถรับรู้ได้ในของเดิมว่าเป็นยังไงแต่ว่าแน่ๆทุกคนผมรับประกันได้ว่าต้องมีรอบฟรีขึ้นมาแน่นอน
ครับผม อืม อืม อือฮึ
ทีนี้ตัวของ HK ออกแบบมาโดยการเปลี่ยนวัสดุครับอย่างเป็นตัวด้านขวามือนี้ครับคุณจร
ตัวนี้
ตัวนี้จะเป็นเกรดคาร์บอนครับตัวที่เกรดคาร์บอนถามว่าในตลาดของผ้าเบรก
อืม
เกรดแต่งทั่วไปผมไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับแต่ว่าอันนี้ผมสามารถการันตีคุณภาพได้เลยว่าสามารถใช้งานได้ ลดรอบฟรี ในราคาที่เทียบเท่าศูนย์
ราคาเทียบเท่าศูนย์นะครับเท่าไหร่ครับ
ถ้าเป็นตัวของ Honda
อืม
เริ่มต้นที่ 1,200 บาทครับ
เหรอ 1,200หมายถึงว่าผ้าคลัตช์เนี่ยนะ
ยกก้อนพี่
ยกก้อนเนี่ยนะ
ยกก้อนเลยครับ
หมดเนี่ยนะ
ใช่ครับ
1,200เองเหรอ
1,200 บาทพี่
หมายถึงว่าได้ cover มาด้วย
ได้ทั้งหมดเลยก็คือเป็นตัวก้อนแบบคล้ายๆแบบนี้เลย
1,200 บาทโคตรถูกเลย
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าอยากอัปเกรดให้มันดีขึ้นเป็นผ้าเกรดแบบ Dual หรือว่าเรียกว่า Two Tone หรือ2สีเนี่ย
อ่าฮะ
เพิ่มแค่400พี่สำหรับรุ่น Honda
จาก 1,200 ก็เป็น 1,600
ใช่ครับ
เป็น2สี
ใช่ครับ
เดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่อง2สีเอาอย่างนี้ก่อน 1,200 บาทเนี่ยถ้าเกิดว่าพูดถึงตัวของเนื้อผ้าเกรดเนี่ย ดีของ standard หรือยัง
ดีกว่า
ดีกว่าแล้ว
ใช่ครับ
ทนความร้อนกว่าแล้ว
ใช่ครับ
อ๋อดังนั้นถ้าเกิดว่า แบบไม่ได้สายซิ่งอะไรมากมายต้องการประหยัดชุดนี้ 1,200 จบเลย
ตัวนี้อยู่
โอ้ เขาท่านะเพราะตอนแรกคิดว่าราคาต้องแรงกว่านี้แจ๋วนะครับและที่สำคัญคือได้ตัวชุด cover มาหมดเลยตัวของสลักกิฟล็อกนี่มีมาให้หมดเลย
เปลี่ยนยกก้อนได้เลย
ก็ยกก้อนเลยของเก่าทิ้งไปได้เลย
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
รูตรงหมด
รู้หมดทุกอย่างออกแบบมาให้ตรงกับตัวของรถในแต่ละรุ่นเลยพี่
เป๊ะ Honda นะครับ 1,200 บาทโอเค ต่อไปมาดูกันต่อเมื่อกี้นี้
เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงครับพี่ตัว Honda เนี่ยเป็นรุ่นนิยมยังไม่ได้แจ้งรุ่นเลย
อืม อืมอืมอืม
ตัวรุ่นนิยมตัวนี้ก็จะมี Honda ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Lead 125 Giordano 125 PCX 150 160 คลิก 125 คลิก 150 คลิก 160 ใส่ได้
ADV ได้พูดง่ายๆ
ADV 150 610 ใส่ได้
คือง่ายๆเลยก็คือ Honda ทั้งหมดใส่ได้ยกเว้นตัวเล็กพวกสกูปปี้ไม่ได้
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมล่ะ
รุ่นนิยมหมดเลยครับ
รุ่นนิยมอ่ะ125 ขึ้นไปถึง155 160เนี่ยมันใส่ได้หมดเลย
ใช่ครับ
ในราคา 1,200 บาท
1,200 บาท
แต่เมื่อกี้นี้ที่เราพูดว่ามีอีกเกรดหนึ่งก็คือตัว 1,600 บาท
ใช่ เป็นเกรด two-tone
เราต้องมาพูดถึงเรื่องของเนื้อผ้าคลัตช์ละ
ได้ครับ
เมื่อกี้ผ้าคลัตช์ที่ต้องบอกว่า 1,200 เนี่ยคือผ้าคลัตช์ที่เกรดดีของเดิมแล้ว
ใช่ครับ
แต่ว่าบอมบอกว่าไอ้ตัว 1,600 ดีกว่ามันดีกว่ายังไง
ตัว1,600นี้จะไปอยู่ด้านขวามือครับคุณจรด้านที่มีกะโหลกสามารถเอาออกมาได้เลย
ครับผม อันนี้เลยเหรอ
ใช่ครับเอาออกมาได้เลย
อ่ะงั้นเปิดกระโหลกดูหน่อยแล้วกันนะอ่ะอึบอึบอึบอ่ะ
นะครับ
นี่
ตัวของผ้าคลัตช์เกรด two-tone เหตุผลที่การออกแบบ
ตัวนี้
ผมไม่ได้การเอาสองอย่างไปติดกันนะพี่ แต่ว่ามันออกแบบมาจากผืนแผ่นเดียวกัน แล้วก็เอามาติดเลยด้วย QC ของโรงงาน
เหรอ
ด้านหนึ่งจะเป็นคาร์บอนแบบเดียวกับเกรด1สี แต่อีกด้านหนึ่งจะอัปเกรดคุณภาพออกมาให้กลายเป็นเรซิน
อืม
ตัวเรซินเนี่ยจะทำงานได้ดีมากขึ้นเมื่ออุณหภูมิยิ่งสูง
อืม
เท่ากับว่าไม่ว่าคุณจะขับรถหนักลากยาว touring หรือบรรทุกหนักต่างๆเนี่ย จับได้อยู่ลดรอบฟรีทั้งรอบต้นถึงขับยาวถึงเครื่องร้อนพี่
คือถ้าเกิดว่าเรานิยามตามสิ่งที่เราเห็นคือกรณีที่เครื่องเย็นเนี่ยนะครับต้องการการจับแบบเครื่องเย็นๆเนี่ยผ้าคลัตช์ตัวเนี้ยผ้าตัวเนี้ยก็อารมณ์คล้ายๆกับของเดิมแต่ดีกว่าเดิมละ
ครับผม
แต่เมื่ออะไรก็ตามที่ว่ามีการเปิดคันเร่งปั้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 งเยอะๆหรือว่าขึ้นเขาหรือว่ามีการบรรทุกปั๊บผ้าคลัตช์ตัวที่2จะช่วยทำงานต่อเพราะเนื่องจากว่ามันทนความร้อนสูงกว่า
ใช่ครับ
ถูกต้องไหม
จับได้ดีขึ้น
จับได้ดีขึ้น
กว่าเมื่อเครื่องมันร้อน
แต่หลักๆเลยก็คือว่าเมื่อมันร้อนจริงๆเลยเนี่ยยังไงยังไงก็ตามมันอยู่ในหน้าสัมผัสเดียวกัน
ถูกต้องครับ
ถ้าตัวซ้ายข้างขวาเนี่ยข้างขวาของเพื่อนๆเนี่ยข้างขวามารับไม่ไหวแล้วฉันยังมีข้างซ้ายช่วยไว้อย่างนั้นดีกว่า
ถูกต้อง
โอเค
ก็จะลดรอบฟรีทั้งตัวของอุณหภูมิเวลาต่ำหรือเวลาสูงได้ทั้งหมดเลยสำหรับตัวผ้าเบรก
อืม
two-tone
โอเคเข้าใจละเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณใช้แต่ผ้าคลัตช์ที่เป็นตัวเนื้อแข็งตรงนี้เวลาที่เป็นเครื่องเย็นเนี่ยบางทีมันจะมีเสียง อันนี้คือตามที่สิ่งที่เคยเจอแต่เขาก็เอาวิธีการคือเอาตัวผ้าคลัตช์ที่เป็นเนื้อตัวนี้มาใส่เพื่อจะให้มันจับในช่วงของเครื่องเย็นอุณหภูมิเย็นก่อน
ถูกต้อง
เขาท่านะ 1,600 เองเหรอ
ใช่ครับพี่
ถูกมากนะได้หมดเลยเนี่ย
ตัวนี้จริงๆเหมาะสำหรับไรเดอร์มากๆครับ
อันนี้
ถ้าเกิดเพราะไรเดอร์ส่วนใหญ่เราจะขับเป็นพวก PCX หรือไม่ก็เป็น Girano อย่างนี้ใช่ไหมครับ ตัวนี้เหมาะมากไม่ว่าจะเป็นบรรทุกคนหรือบรรทุกหนัก
แจ๋วแจ๋วอันนี้คือตัวของ Honda เนอะแต่เมื่อกี้เนี่ยเราครอบออกมาเนี่ยเรามีกระโหลกคลัตช์มาด้วย
ใช่ครับ
กระโหลกนี่ไม่เกี่ยวกับ 1,600 นะต้องบอกอย่างนี้นะ
ใช่ครับ
ขายแยก
ขายแยกครับ
มันดียังไงกระโหลกตัวนี้
อ่ะกะโหลกตัวนี้ขอโทษทีครับไม่ได้ขายแยกแต่ว่ามีเป็นเซตคือเรามีตัวนี้ขายอย่างเดียวเริ่มต้นที่1,200แล้วก็ตัว 2เกรด1,600 แล้วก็จะมีตัวที่จับเซตพร้อมกะโหลกเริ่มต้นที่2,400
อ๋อ อ่าฮะ อ๋อโอเค
กะโหลกจะมีทั้งหมด2แบบครับพี่กะโหลกกัดลายและไม่กัดลาย
กัดลายกับไม่กัดลาย อันนี้คือ
อันนี้เป็นกะโหลกแบบเดิมไม่กัดลาย
ไม่กัดลาย
texture จะเป็นปกติเลย
อันนี้คือกัดลาย
แต่กัดลายตรงนี้เป็นกัดลายแบบ 50% เหตุผลที่กัดลาย 50% เพื่อให้มันทำงานได้ดีขึ้นกับผ้าคลัตช์เกรด two-tone ถ้าลูกค้าใช้เพียงแค่เกรดคาร์บอนปกติเนี่ยไม่ต้องกัดลายดีกว่า
ไม่ต้องกัดลาย แล้วตัวกะโหลกอันเนี้ยมันดีกว่าของติดรถยังไง
1. อัปเกรดวัสดุถ้าให้พูดตรงๆดีไซน์แทบจะไม่ต่างกันกับตัวของศูนย์แต่มีการไล่เบาเพิ่มขึ้นมา
อืม อืม
แล้วก็ตัวของวัสดุเนี่ยอัปเกรดวัสดุเพิ่มขึ้นมาให้มีความคงทนได้มากขึ้นกว่าเดิม
คือรูปแบบเนี่ยคล้ายๆกับอารมณ์ของตัวกะโหลกเดิมนั่นแหละแต่ว่าตัวของวัสดุดีกว่าน้ำหนักเบากว่า
ใช่ครับ
แล้วก็มีให้เลือกก็คือแบบกัดลายด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็ไม่กัดลายด้วยเออเข้าท่า
แล้วก็จุดสำคัญเลยคุณจอนก็คือตัวของแกนกลาง
อืม
ตรงนี้ผมบอกเลยว่าทางโรงงานออกแบบมาให้เฟืองตรงรุ่น
อือฮึ
เพราะเอาจริงๆมันสามารถใส่กับรุ่นได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นรุ่นอื่นด้วยแต่ถ้ากะโหลกมันไม่ตรงกับร่องเฟืองของรถนั้นๆแน่นอนมันมีอาการสั่นทำงานไม่ดี
อือฮึ อ่า
งั้นทางโรงงานต้องการันตีว่าใส่ได้เฉพาะรุ่นในบางรุ่นเท่านั้น
ก็คือ clearance ของตัวเฟืองจะต้องเป๊ะกัน
ใช่
ที่แบบใส่อันนี้ปั๊บก็ตรงรุ่นอันนี้ปั๊บก็ตรงรุ่นถูกไหมโอเคในราคาของ
ใช่ครับ
Honda แค่ 2,400อะอย่างนั้นถ้าเกิดว่าเป็น Yamaha ล่ะเท่ากันไหม
เท่ากัน
1,200 1,600 2,400
ใช่ครับ
โอ้ไม่แพงเลยถูกมากฉะนั้นจริงๆแล้วซื้อยกเซตแบบนี้ก็ได้เนาะแล้วที่สำคัญคือเขาก็ไม่ได้มีแค่ Honda ไม่ได้มีแค่ Yamaha เขายังมี Vespa Lambretta ครบหมด
ใช่ครับ
อืม
สำหรับตอนนี้ตัวของ Vespa ครับของที่ available นะตอนนี้เลยก็คือจะเป็นตัวของ 3V125
อืม
ตัว 3V150 จะเข้ามาเร็วๆนี้
อืม
ในประมาณ 1 เดือนหน้าครับประมาณเดือนมีนาคม
อ่าฮะ
แล้วก็ตัว 300 ก็คือตัว CV 300 ก็สามารถใช้ได้มีทั้งมีเกรด1สีและเกรด2สีเช่นเดียวกันครับ
โอเคก็คือ300เนี่ยกับ Vespa ก็ได้ Lambretta ก็ได้ตัว GPX ก็ได้หรือว่าจะเป็นไออีกแบรนด์หนึ่ง GT 270อ่ะ
Keyway
Keeway ถูกไหม
ใช่ครับ
ก็ได้หมดเลย
ใช่ครับ
ซึ่งเอาจริงๆนะพอดูราคาปั๊บเนี่ยกลายเป็นว่าราคาตัวเนี้ยคุ้มค่ากว่าไปซื้อแบบว่า complete set ของศูนย์ด้วยนะ แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ย1,200 1,600 2,400พอโดดมาเป็นซีรีส์ใหญ่ขึ้นก็คือซีรีส์300ราคาต้องต่างแน่นอนราคาอยู่เท่าไหร่
ราคาเฉพาะตัวผ้าอย่างเดียวนะครับ
ครับผม
จะเริ่มที่เกรดของคาร์บอนอย่างเดียวเนี่ยอยู่ที่
อ่ะ
1,600 บาท
1,600พอเป็น2สีปั๊บ
2250
2250พอมีกะโหลกปั๊บ
3,300 บาท
3,300 บาทก็คือเป็น full set ว่าอย่างนั้นดีกว่า
แต่ full set จะมีเฉพาะ2เกรด
อืม full set คือมีเฉพาะตัวของผ้า2สี ถูกไหม
ใช่ครับ แต่ถ้าสมมติว่าลูกค้าอยากเปลี่ยนก็สามารถซื้อตัวคลัตช์ kit ที่เป็นตัวแยกอย่างเดียวมาเปลี่ยนก็ได้ แล้วแต่เหมือนกับสามารถทำ maintenance ตามรอบเพราะว่ากะโหลกยังไงอยู่นานกว่าตัวผ้าคลัตช์อยู่แล้ว
ถูกต้อง แต่ถ้าเกิดว่าเราขายเนี่ยเราไม่ได้ขายแค่เฉพาะของตัวผ้าคลัตช์เราขาย cover ไปด้วย
ถูกต้องครับ เป็นเซตเลยครับ
ก็ถูกนะ 1,200 เอง เพราะว่าเพื่อนๆลองไปดูดิอะไรเนี่ยพวกกิ๊บลงกิ๊บล็อกก็ 30-40 บาท ตัวผ้าคลัตช์อีกก้อนเท่าไหร่ ตัวของแผ่น plate อีกเท่าไหร่ ฉะนั้นอันเนี้ยน่าจะเรียกว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับ ในราคาของตัวเริ่มต้นเพียงแค่ 1,200 บาทเท่านั้นนะครับ
ใช่ครับ
ทั้งหมดตอนนี้ที่มีอยู่ทั้งหมดเลยเนี่ยมีพร้อมจำหน่ายหรือยัง
มีพร้อมจำหน่ายทั้งหมดทุกซีรีส์ครับ ยกเว้นซีรีส์ของ 3V150 ที่เป็นของเวสป้าครับ
ต้องรอ
แล้วก็เร็วๆนี้ภายในเดือนมีนาจะมีตัวของซีรีส์ใหญ่ก็คือซีรีส์ 350 ตัวนี้
ของ Forza ของ X-Max
Forza X Max แต่ว่าจะมีเพิ่มอีกซีรีส์หนึ่งก็คือ
โอ้
Zontes 368G ครับไอ้368 ซีรีส์ครับ
368 ก็คือ G K หรือ E ในอนาคตหรือ
D
D ก็ใส่ได้หมดเลย
ใช่ได้หมดเลย
โอ้อย่างนั้นก็คือตอนนี้ เขาเอามาเกือบครบทุกรุ่นในประเทศแล้ว น่าใช้มากนะครับ ที่สำคัญครับเพื่อนๆครับ ได้คุยกับทางวิศวกรของทาง Sportman เขานะครับ ก็คือคุณยูมินเนี่ยเขาบอกว่าการ test ของตัวชุดชามกับชุดกะโหลกคลัตช์เนี่ยของเขาเนี่ย เดี๋ยวจะ test แบบหนักๆให้ดูเลยว่า test แล้วมันไหม้ไหม test แล้วมันลื่นไหม test แล้วแบบว่าผ้าคลัตช์มันหายขนาดไหน แต่อันนั้นน่ะเดี๋ยวเอาไว้ก่อนเพราะว่ามันจะเป็นการ test ที่แบบโคตรโหดเลย แล้วก็ไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบนะครับ แต่ว่าคงไม่ใช่วันนี้นะครับ เดี๋ยวรอหารถที่แบบว่าพร้อมระเบิดก่อนแล้วกันนะครับอ่ะวันนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะซื้อของเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นตัวของชุดชาม HK ชุดกะโหลกคลัตช์หรือว่าชุดผ้าคลัตช์ติดต่อได้ที่ไหนบ้าง
อย่างแรกเลยสามารถติดต่อได้ที่ร้านจอห์นไรเดอร์นะครับ ตัวแทนจำหน่ายด้านลาดพร้าวหน้านิวัฒน์นะครับแล้วก็
ครับผม
รวมไปถึงช่องทางออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นร้านของจอห์นหรือว่าทางร้าน Sportman เองก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Sportman International ครับ Shopee Sportman Official Store ครับ ช่องทาง TikTok กำลังมีเปิดเร็วๆนี้ครับพี่
รวมถึงถ้า dealer หรือว่าลูกค้าท่านใดอยากจะรับไปขายก็ติดต่อโดยตรงกับทาง Sportman ได้เลย เพราะว่าผมเชื่อว่าราคาเท่านี้เอาจริงๆนะ ถ้าเกิดว่าคุณได้ดูเทปเนี่ยแล้วกล้าเปิดใจมาลองใช้ดูนะครับ ผมว่าแม่งโคตรคุ้มเลย เพราะเอาตรงๆมันดีกว่าของศูนย์อีกนะ จริงๆนะ มันถูก มันแพงกว่าศูนย์แค่100 200เอง แต่มันได้ โอ้โห อะไรเนี่ย
อัปเกรดคุณภาพเพิ่มแล้วยกเซตด้วย
อัพ ยกเซตด้วย ผมบอกเลยว่ามันโคตรคุ้ม เพียงแต่ว่าเพื่อนๆต้องเอาไปลองใช้ดูนะครับอ่ะตามนั้นนะครับ และนี่ก็คือตัวของผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ HK นะครับ จากประเทศไต้หวันนะครับ ขอบคุณบอมมากๆครับ
ขอบคุณครับ
ข่าวต่อไปเดี๋ยวเราจะมีตัวซีรีส์ใหม่ๆของตัวชุดผักคงผักคัดกะโหลกคัด หรือว่าตัวของชุดชามมาให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกนะครับ เพราะว่าแบรนด์นี้เนี่ยเขาตั้งใจที่จะเอามาจำหน่ายให้กับคนไทยได้ใช้ของดีๆกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ